สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ วันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ คันนี้เรามาแนะนำกันเป็นตัวท็อปเลยนะคะทุกท่าน 2.4Q ปี 04 ใช้งาน 2 ระบบนะคะ ทั้งน้ำมันและ LPG ค่ะ เดินทางไกลได้สบายๆนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยนะคะคันนี้ สีสันรอบคันนะคะ ยังสวยหรูเงางามค่ะ คอนโซลหน้านะคะ มีตัดเป็นลายไม้ด้วยนะคะทุกท่าน ไมล์ 3 สี แอร์ดิจิตอล เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะคะ Toyota Camry ตัวท็อปนะคะ เลขทะเบียนก็สวยนะคะทุกท่านคันนี้เนาะ เบาะหนังคู่นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะสำหรับเบาะนะคะ มีม่านหลังไฟฟ้า กระจกพับข้าง ใช้ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ มี Airbag คู่ กุญแจรีโมท 2 ดอกค่ะ ระบบเบรกนะคะ มี ABS ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ มีเซ็นเซอร์ 6 จุดด้วยกัน ขับขี่นุ่มสบายนะคะ เครื่องเงียบๆดีเลยนะคะ สวยหรูเงางามค่ะทุกท่านพร้อมใช้นะคะ มีประกันชั้น 3 เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์ในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อไปดูรถได้ที่แยกเหม่งจ๋ายห้วยขวางนะคะ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายนะคะ ใส่ไว้ใต้คลิปให้กดดูคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรเด้งขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ โทรคุยแล้วถ้าถูกใจนะคะ เดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ